ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน เป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงคลาสสิกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก ไฮเดินเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ในหมู่บ้านรอราว ประเทศออสเตรีย และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ที่กรุงเวียนนา เขาได้รับการขนานว่า บิดาแห่งซิมโฟนี และบิดาแห่งวงเครื่องสาย เนื่องจากบทบาทสำคัญในการพัฒนารูปแบบดนตรีเหล่านี้ ผลงานสำคัญของไฮเดิน ซิมโฟนี ไฮเดินแต่งซิมโฟนีไว้มากกว่า หนึ่งร้อย บท โดยมีผลงานเด่น เช่น The Sprite Symphony หมายเลข เก้าสิบสี่ The Clock หมายเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง เครื่องสายควอเต็ต ไฮเดินประพันธ์ผลงานเครื่องสายควอเต็ตกว่า หกสิบ บท ดนตรีศาสนา เช่น The Creation และ The Season ลักษณะดนตรีของไฮเดิน ดนตรีของเขามีลักษณะเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความซับซ้อน ไฮเดินมีความสามารถพิเศษในการสร้างสรรค์ธีมและพัฒนาท่วงทำนอง โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ขันในการแต่งเพลง เขายังเป็นอาจารย์และแรงบันดาลใจให้กับนักประพันธ์เพลงรุ่นหลัง เช่น โมซาร์ทและเบโธเฟน ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยพัฒนารูปแบบดนตรีคลาสสิกในยุคศตวรรษที่ สิบแปด เส้นทางดนตรี ไฮเดินเริ่มต้นจากการเรียนดนตรีในครอบครัวที่มีฐานะยากจน และต่อมาได้เข้าเรียนในวิหารเซนต์สเตฟานในเวียนนา เขาได้รับการสนับสนุนจากเจ้าผู้ครองในราชวงศ์ฮับส์บูร์ก โดยเฉพาะจากเจ้าชายเอสเต ซึ่งเขาทำงานเป็นนักดนตรีประจำคณะในช่วงกว่า สามสิบ ปี ผลกระทบและมรดก ไฮเดินเป็นผู้ที่พัฒนาดนตรีคลาสสิกให้มีความหลากหลายและมีความซับซ้อน ส่งผลให้วงการดนตรีเติบโต ผลงานของเขามีอิทธิพลต่อคอมโพซิตอร์คนสำคัญ เช่น โมซาร์ทและเบโธเฟน ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาดนตรีคลาสสิกจนถึงปัจจุบัน